Moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story นะครับ หรือหนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่ง นะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจไทม์ไลน์ด้วยกันนะครับใน ช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง นะครับ โดยภาพรวมเนี่ย นะ เราก็จะพูดเรื่องของ เหรียญ XRP นะครับกับ Luna นะครับ สองตัวหลักที่คนติดตามเยอะที่สุด ส่วนตัวอื่นๆ เดี๋ยวจะบอกเทรนให้นะครับว่าเป็นยังไง วันนี้นะครับ ทองคำขึ้นเรื่อยๆเลยทำ all time high ใหม่นะครับ พุ่งเรื่อยๆ มันมีผลยังไงกับคริปโตนะครับ โดย ในสมัยของไบเดนนะครับ ส่วนใหญ่อะราคาทองจะขึ้นก่อน นะครับ แล้วก็คริปโต คือในช่วง 4 ปีนี้นะครับ นะผมตามทองมาประมาณนี้นะในช่วงตั้งแต่ปี 2022 3 ปีนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยคือจะไปเล่นทองก่อน เราค่อยเข้ามาคริปโตนะครับ ฉะนั้น ถ้าข่าวแบบนี้ออกมานะครับ อย่างหนึ่งที่เราต้องจับ นะครับ ก็คือ เรื่องของคริปโตเคอเรนซี นะครับ จะตามไหม ผมบอกเลยนะครับว่ามีโอกาสสูงมากๆนะครับ ไม่ได้ชัวร์100%นะ แต่มีโอกาสสูงมากๆ ถามว่า BTC จะไปเท่าไหร่นะครับ ผมยัง ให้ราคาอยู่ที่ประมาณ 8 68,000ถึง 69,000นะครับ น่าจะไม่เกิน 73,000ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเป็นโค้งสุดท้าย นะครับ โค้งสุดท้ายก่อนที่จะ ทำการลง เนื่องจาก มีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ ที่จะทำให้ลงหนึ่งคือการเลือกตั้ง นะครับ การเลือกตั้งเนี่ยต้องใช้เงินมหาศาลเลย นะครับ ดังนั้น โดยการปิดงบบัญชีด้วยนะครับ ของบริษัทใหญ่ ๆ ระดับโลกนะ มัน Q4 อ่ะนะครับ ก็จะเหลือแค่เดือนพฤศจิกายนเท่านั้นนะครับ ในช่วงนี้ก็ เห็นแล้วว่าราคาเนี่ยของตลาดคริปโตมันก็จะใหญ่ขึ้นแหละนะครับ โดยรวม แต่สิ่งที่ดีเนี่ยมันก็จะมาแน่นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเลือกตั้ง ก็จะวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาของ Final เขาโพเขาดาวนะครับ ก็คือนับคะแนน วันที่ 7 จะมีเรื่องของการประชุม FOMC นะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าในช่วงระยะเวลานี้ นะครับ เราเหลือเวลาอีกสัก 2-3 วัน นะครับ นั่นก็คือ เข้าวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ จะเป็นวันฮาโลวีน นะ ผมเชื่อว่าเหรียญเนี่ย นะครับ มันจะหมดรอบ นะหมายความว่า โดยภาพรวมตลาดมันจะหมดรอบนะครับคือ วันที่วานปิดออปชันกันค่อนข้างเยอะ นะครับก็จะทำให้ราคาของตลาดเนี่ยลง นะครับ ฉะนั้นผมก็ยังมองอยู่นะครับว่า ถ้าราคาทองคำไป Bitcoin จะไปด้วยนะครับแต่ Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ 67,000 ใช่ไหมครับ 66,000 นะการจะไป 69,000 เนี่ยเป็นราคาที่ผมว่า ได้มากที่สุด นะ แต่สิ่งที่ตามมาเนี่ยมันจะเป็นรอบของมันนะครับหมายถึง ทองคำเนี่ยนะครับก็ จะไต่ถึง 60,000 68,000 69,000 เนาะ ไม่ใช่ทองคำ Bitcoin นะครับ แต่สิ่งที่ผมสนใจที่สุดคือ ETH นะครับ การที่ Bitcoin ครั้งนี้นะครับมันขึ้นไปก่อนแล้วจริงๆเนี่ย ในช่วงประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย Bitcoin ขึ้นถึง 68,500 เนาะ นะครับ แล้วก็ราคาสูงสุดคือ 69,500 ผมว่าครั้งนี้ จะไปแตะ 69,000 70,000 ไม่เกิน 73,000 นะครับ ช่องว่างของ Bitcoin มีประมาณนี้ นะครับ ถ้าเราได้ดูตั้งแต่วันพฤหัสนะครับไอ หุ้นต่างๆของอเมริกาไม่ว่าจะเป็นพวกเทค โตนะครับในช่วงนี้ ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าถ้าเราได้ข่าวอันเนี้ย แสดงว่าตัวของ ETH เนี่ยหรือ Ethereum อาจจะแรง นะครับ ถามว่าแรงเนี่ยขึ้นมาเท่าไหร่เป็นไปได้นะครับว่า 2,800 หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะครับ ถ้าไป 2,800 เนี่ย altcoin ไปทั้งตลาดเลยนะครับเราก็จะเป็นรอบสุดท้ายละ นะครับ altcoin เนี่ย จะไปทั้งตลาดเลยนะครับ แล้ว ปัญหาคือ มันจะออกเหรียญไหนเนาะ นะครับ สมมุติว่า Bitcoin ไป 68,000 69,000 Ethereum ไม่กระดิก นะครับอยู่ที่ 2,500 ไม่สามารถที่จะ ทะลุไอตัวของเส้นได้นะครับเส้น EMA 1 กราฟ 1 วันนะที่เป็นเส้นหลักนะครับถ้า Ethereum ทะลุไม่ได้ นะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่า Ethereum อาจจะขยับดี มันอาจจะมีผลกับ Altcoin บางตัวก็ได้ นะครับหนึ่งในนั้นที่ผมมองเนี่ยคือ AI นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เหรียญทาง AI กับที่ตาม Ethereum จริงๆ อย่าง Matic นะตอนนี้เปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับเหรียญอย่าง Shib อาจจะขึ้นต่อ DOT นะครับ เนาะ แต่หลักๆเนี่ยคือเหรียญที่ยังไม่ขึ้นแหละนะครับอย่างพวก XAI Raider นะครับเหรียญพวก AI ต่างๆเนี่ย Rose นะครับ ตัวหลักๆที่เป็นโปรเจกต์ AI แท้ๆเนี่ยจะขึ้นหมด นะครับในกรณีที่ ราคาของ Ethereum เนี่ย ไม่ไปถึง 2,800 นะครับ คือขยับนิดหน่อยเนี่ย เพื่อทำให้ Altcoin เนี่ย มันขึ้นต่อไปได้ นะครับ ผมมอง AI แต่ถ้าเกิดกรณีที่ Ethereum เนี่ยไต่ได้ถึง 2,800 ขึ้น นะครับ อาจจะ 2,800 ถึง 3,100 altcoin ไปทั้งตลาดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเล่นกันต่อให้แบบคุ้มๆจุกๆเนี่ย นะครับ อาจจะต้องไปเล่นกับเหรียญที่ผมบอกคือเหรียญที่มันยังไม่ขึ้น นะครับ อาจจะมี FTX USTC นะ ผมก็มองไว้เหมือนกันว่า ตอนขึ้นเนี่ยน่าจะขึ้นโหดอยู่ นะ Luna Classic ส่วน XRP เนี่ย ผมก็ยังมองนะครับว่ามันจะขึ้นช้าตัวอื่นสักหน่อย นะ ขึ้นช้ากว่าตัวอื่นคือ ตัวอื่นมันไปแล้วนะครับ ราคาของ XRP อาจจะอยู่ที่ 0.62 นะครับ ถึง 0.72 ก็ไม่รู้ว่าจะไปไต่ได้ถึงราคาไหนนะ ส่วนตัวที่ผมมองอาจจะ 0.72 ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้เนาะ นะครับ ก็ดู Ethereum ไว้ละกัน นะครับ Ethereum จะขึ้นแบบไหน ถ้ากรณีที่ เงินเนี่ยไปที่ Bitcoin นะครับ แล้วผ่านมาเหรียญ Altcoin เนี่ย แบบเยอะๆ จุกๆ อย่าง Ethereum เนี่ย มันก็จะทำให้เหรียญ Altcoin ไปทั้งตลาดนะครับ แต่กรณีที่ Ethereum ไม่ได้ส่งสัญญาณแรงอะไรนะครับ แค่ตาม BTC เฉยๆ อันนี้ก็จะมีผลต่อเหรียญพวกที่ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ลองดูตามกราฟให้ดีว่าตัวไหนยังไม่ไป ก็จะมี AI ด้วยนะครับ ฝั่งของ AI นะ อย่างเหรียญ Worldcoin WLD นะครับ เหรียญอย่าง XAI อะไรอย่างนี้นะ ก็ลองดูนะครับ ผมก็มองไว้อย่างนี้เหมือนกันนะครับ ถามว่า Lucy กับ USTC Luna 2.0 ไปไหม ผมว่าไป นะครับ อาจจะไปเข้า USTC ก่อนก็ได้ นะครับ แต่ว่า USTC เนี่ย ถ้าดูกราฟวันตอนนี้คือ เหมือนกับชิบะไปเปรียบเลยนะครับ หมายถึง ราคาเขาไม่ได้ขึ้นไปกว่า เนาะ เหมือนชิบะเปรียบเลยสำหรับ USTC นะครับ คือจะตกลงละ ก็ดูกันนะครับ ว่าจะกลับขึ้นมาได้หรือเปล่าเนาะ ก็ หลักๆเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับ ดังนั้นช่วงไทม์ไลน์เนี่ยผมไล่ใหม่นะครับ คือ 31 เนี่ยผมมองว่า อาจจะเป็นขาลงของตลาดนะครับ ถ้าใน 2 วันที่เหลือเนี่ย Bitcoin แตะถึง 69,000 ได้นะครับ ก็จะไปทั้งตลาดเลยนะ ก็ยังมองไว้ประมาณนั้นนะครับ โดยทั่วไปเนี่ย ผมให้ประมาณนี้นะครับ ก็บอกถึงปัจจัยว่า Ethereum จะไปได้หรือไม่ได้ยังไง จะมีผลกับเหรียญยังไงด้วยนะครับ ผมว่าก่อนการเลือกตั้งเงินต้องสูบออกไปแน่ นะครับหรือกรณีน่าจะเป็นหลังการเลือกตั้ง เป็นไปได้ไหมนะครับ ที่จะไปลงแรงๆอีกทีตอนประชุม FOMC นะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับแต่ผมเชื่อว่าเงินจะออกก่อนเลือกตั้ง นะส่วนใหญ่นะแต่ก็เป็นไปได้ว่าจะไปลงทีหลังนะครับ ในกรณีวันที่31ตุลานะครับถ้าไม่เกิด ไอตอนช่วงที่มันลงโดยประจำเนี่ยผมก็จับในช่วงปลายเดือน ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะใช้ได้หรือเปล่านะ ผมก็ยังมองเหมือนกันว่าถ้ารอบนี้ยังไม่ถึง recession นะครับย้ำนะว่ายังไม่ถึง recession นะครับ2 เดือนที่ผมจะมอง นะครับ1คือมกรากับพฤศจิกา ผมว่าธันวาคงไม่นะครับแต่อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่ามองไว้2อัน นะครับ recession หมายความว่าอะไรนะครับก็คือ เศรษฐกิจถดถอยนะครับ แล้วผม ก็เชื่อข้อมูลนี้ด้วยนะครับว่า ตลาดเนี่ยจะมีการ crack down ใหญ่ๆสักหนึ่งรอบ นะครับ ก็ด้วยเหตุผลอันนี้นะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะครั้งนี้อาจจะเป็น31หรืออาจจะเป็น2ครั้งนะครับคือหมายความว่า crack down อ่ะ1ครั้งนะครับคือโดนทุบอ่ะตลาดโดนทุบอ่ะ31นะครับอันนี้ผมมองไว้1นะครับถ้าไม่มีเรื่องของ recession เนี่ย ก็เตรียมรับมือไว้ดีนะครับคือคุณอาจจะได้เก็บของถูก นะครับอีก1รอบ นะครับถ้าเกิดกรณีที่31ตุลาไม่ใช่ recession นะครับต้องเจอสัก1รอบแน่นะครับ ก็คือจะเป็นรอบที่หนักพอสมควรนะ โดยสภาวะสงครามอะไรเอ่ยนะครับตอนนี้อย่าไปโฟโมอะไรมากนะครับมันขึ้นไปก็ขึ้นจริง ให้มันขึ้นไปเถอะนะผมว่าต้องมีลงสักรอบแน่นะครับเพราะว่าเราจะอยู่ในยุคที่ ตลาดคริปโตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ดูแล้วกันนะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผมก็บอกไว้หรือเปล่า หรืออาจจะหลังจากนั้นก็ได้นะครับที่เป็นตลาดเข้าตลาดปีแล้วมีแล้วนะก็อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลแต่ โดยส่วนตัวผมก็มองเหมือนกันนะว่า มันต้องมีสักรอบนะครับ แล้วเราจะได้เก็บของ ถูกกัน ก็ เล่นตามรอบขายเร็วออกเร็วนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตาม ช่อง Amazing Rich New Moon Coin ด้วยกันนะครับ ก็3ไทม์ไลน์31นะครับ วันที่ 5 วันที่ 7 นะครับ 7 ก็จะเป็นการประชุม FOMC ก็น่าจะหนักเหมือนกัน โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม นะครับ เราก็มีลิงก์อยู่ใต้กลุ่มนี้ก็คือ ลิงก์กลุ่มนะครับ ก็ชื่อ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนละกันนะครับ เรามี หลักสูตรเหรียญต้นน้ำด้วยนะครับเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์วิดีโอคลิปนะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ดูเอาละกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Luna Terra XRP นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี